เขาบอกว่าร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยร้อยร้อยเกินร้อยห้าสิบได้เหรอสมัยก่อนซื้อยังยังเป็นพันเลยนะ
ขายเป็นแย่เลย
แหวนนาคหนึ่งร้อยห้าสิบบาท องค์นี้เอามาหาผมได้ไป สองพัน นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาตีราคายังไง ฟังจากที่คุณพี่เขาบอกนะครับร้านรับซื้อก็บอกเป็นนาคนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ดีนะยังมาเจอผม ผมก็เลยซื้อมา สองพัน แต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงไหมเปอร์เซ็นต์ไม่สูงแล้วครับ หน้ามันจะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์สักสามสิบบวกลบประมาณนี้นะครับ ยกเว้นพวกเข็มขัดดีๆอย่างเงี้ยก็จะมี สามสิบ กว่า สี่สิบ กว่านะครับ แล้วก็เอาพวกเศษเงินมาขายนะครับ ก็ถ้าเกิดมีแบบไหนอ่ะเอามาให้ผมประเมินดูได้นะครับ อย่างเหมือนอย่างพี่คนเนี้ยครับ เกือบแล้วครับ เกือบเอาไปขายนะ ถึงจะเป็นเศษอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ได้เป็นพันนะครับ นี่กลับบ้านไปก็ได้หลายพันเหมือนกัน ก็ลองมาเช็คราคากับผมได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ขายไม่ว่ากันนะครับ แค่มาเช็คให้ชื่นใจก็พอแล้วครับ เช็คให้ดูนะครับว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้สูงครับ แต่ก็ยังได้เป็นพันนะครับ จากหนึ่งร้อยห้าสิบได้มันเป็น สองพัน ก็มันก็น่าจะหลายเท่าตัวอยู่เหมือนกันนะ จะเป็นเศษ จะเป็นชิ้น จะเป็นอัน จะเป็นหลอม จะเป็นแท่ง จะเป็นก้อน จะเป็นองค์พระ จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งพระนะครับ ถ้าเกิดเป็นองค์เงินก็ลองมาเช็คราคาดูก่อนได้นะครับ บางอย่างนะครับ มูลค่าเกินเนื้อเงินเกินเนื้อทองนะครับ ร้านต้าสำโรงนะครับ แอท ที ห้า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  นะครับ ร้านอยู่สุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบสาม ด่านสำโรงสิบสี่นะครับ จอดรถหน้าร้านได้เลยครับ ไม่ต้องเข้าซอย ลาไปก่อน สวัสดีครับ